สวัสดีเพื่อนๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ อาการสร้างฟิลเตอร์ ด้วยตัวเองเนาะ เราไม่อยากจะใช้ฟิลเตอร์ร่วมกับใครนะคะ ก็สร้างฟิลเตอร์ขึ้นมาเลยง่ายๆเนาะด้วยแอป บี หกหนึ่งสอง นะคะ ตัวนี้ก็เขาจะมี โหมดให้สร้าง ฟิลเตอร์ขึ้นมาใช้เองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปในแอปเลยเนาะ ถ่ายวิดีโอในแอปแล้วเสร็จแล้วเอาไปลงนะคะ มันก็จะเป็นฟิลเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำยังไงเนาะ อันดับแรกก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดแอป บี หกหนึ่งสอง กันก่อนนะคะ ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็เปิดได้เลย อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ลองทำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มใหม่กันเลยนะ อ่า โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็เปิดขึ้นมาเนาะ หน้าตาเป็นหน้าแบบนี้นะคะ อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนไปที่ Effect นะคะ Effect เนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้ไปที่ Creator นะคะ หรือสร้างนะคะ ใครใช้ภาษาไทยเนาะ ก็กด Create ได้เลย อ่า เสร็จแล้วก็จะมีรูป อ่า ผู้หญิงขึ้นมานะคะ ให้เราตกแต่งใบหน้าของเขานะคะ ก็จะมี Face Sticker ก็คือมันจะเป็นสติกเกอร์ที่แตะบนหน้าของเราเนาะ อ่า ให้เราเลือกที่เขามีให้นะคะ ก็เลือกได้เลยตามใจชอบเนาะ สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ อ่า สติกเกอร์ face นะคะ ก็ ย่อขนาดนะคะ ปรับรูปร่างได้ตามใจชอบนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็กดไปนะคะ ต่อไปก็เครื่องประดับนะคะ เราอยากจะเพิ่มอะไรนะคะ เพิ่มแมสนะคะ นี่ เพิ่มหมวก นี่เนาะ นี่แบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมี หลายๆอย่างให้เราได้เลือกเนาะ นี่นะคะ แว่นตา อ่า นี่ นะคะ เสร็จแล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์สามารถเอาแปะตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์ face อ่า บนหน้าเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็สามารถเอาแตะบนไหนก็ได้นะคะเนี่ย อ่ะ แตะไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตกแต่งพื้นหลังนะคะ พื้นหลังก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่อะไรแบบนี้ได้เนาะ อ่ะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลย เราอยากได้แบบไหน อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็แต่ไปสามารถปรับแต่งหน้าตาได้ด้วยนะคะ อยากให้มันนี่นะคะ แต่งหน้านะคะ อ่า แบบแก้มอะไรก็ว่าไปเนาะ อันนี้เป็นกะเป็นฝ้าอะไรนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะ อ่า โอเค ก็ตกลงเนาะ อ่า ฟิลเตอร์ สามารถใส่ฟิลเตอร์ให้มันหลากหลายนะคะ ให้มันสีสวยงามขึ้นนั่นเองนะคะ นี่นะ เอาที่ตัวเองชอบเลยเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ กดตกลงนะคะ อ่า แล้วก็ รูปตรงนี้นะคะ เราสามารถนำ นำรูปขึ้นมาตัดเองนะคะ นำรูปที่เราต้องการเนี่ยมาตัดเองได้เนาะ อันนี้ไม่ได้เตรียมรูปไว้นะคะ เราสามารถนำรูปที่เราอยากจะตัดขึ้นมา อ่า ไม่มีรูปเลยนะคะ โอเคนะคะ อ่า ใครอยากจะใช้รูปตัวเองนะคะ หรือว่าชื่อตัวเองนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด อ่า รูปตัวเองมาไว้ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร สติกเกอร์ เป็นชื่อหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เป็นโลโก้ก็ได้นะคะ เอามาตัดเสร็จแล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็มาแปะได้นะคะ อันนี้เนาะ โอเค พอเราได้แบบนี้นะคะ เราจะลอง test ก็ได้นะคะ เราจะ test เอาหน้าเราเข้าไปนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค ก็ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลย อ่า เอฟเฟกต์ของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงไม้ตรงนี้เนาะ นี้ที่ทำไว้ก่อนหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็เวลาเราถ่ายรูปเนาะ เวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ย มันก็จะเป็นฟิลเตอร์ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปลงได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ คร่าวๆนะคะ ถ้าใครอยากลองทำก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ